สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมกำลังจะเดินกลับบ้าน มีเซียนพระท่านหนึ่งครับ เมื่อสามสามสัปดาห์ก่อน ผมได้แวะที่เป็นแผงจรยุทธ์ที่อยู่ติดถนนจำได้ไหมครับ วันนี้เห็นกวักมือเรียกผมครับ ไม่รู้จะมีพระอะไรฮะ เดี๋ยวตามไปดูครับ
พูดมานี่ก่อนครับ
อ่านี่ครับเห็นไหมกวักมือเรียกจะต้องเข้ามาดูครับ แผงเดิมแผงเดิมไหนมีอะไรเหรอพี่
มีมีสมเด็จใหม่ๆมาอีกสององค์ครับผมเก่าๆเลย
อันใหม่หรืออันเก่าครับ
เก่าครับเก่าครับ องค์ละสองล้าน ของเก่าเก่าแต่ทำไมมาใหม่ครับ ดูที่ภาคเก่าเก่าขอดูหน่อย พี่แก้ว โอ้จะเปิดตอนนี้สองล้านพอแล้วครับผม
อันนี้วัดเกตนี่พี่
ครับผม
เดี๋ยวอืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้ผมหน่อยพี่
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขอส่องหน่อยนะครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวครับจบเลยครับผม
วันนี้ไม่ได้เอากล้องมาขอยืมกล้องพี่หน่อยครับ
อ่าได้ครับผมได้ครับ ห้องคุณทะลุฟ้าเลยครับ
มีแค่นี้เหรอพี่
ครับก็มีอีกหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้ออกมาไม่หมดเลยครับผม ผมเพิ่งเปิดแผงเหมือนกัน ผมวางวางแผง
วัดเกต เพิ่งได้มาเหรอพี่นี่
ครับผม
เดี๋ยวทำหนักซองปิวนะครับ
หมอหมอให้ผมตบเลยพี่
นี่ฮะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
นะพี่ ยังเอาไว้ยังไม่ชอบเลยพี่
ครับไม่เป็นไรครับหมอไว้ชอบไว้มาก็เดี๋ยวได้ใบใหม่มาเดี๋ยวไปให้ดูครับผม
มีอะไรอีกไหมล่ะ
ก็มีองค์นี้ครับดังนี้ก็ได้มาใหม่เป็นไม่รู้ไม่รู้พระอะไร
ไหนมาใหม่พี่
นี่ครับ
นี่เหรอ
ครับผม
โอ้สวยดี
ครับ
เท่าไหร่พี่
ถือว่าสองพันห้าแล้วผม
สองพันห้า
ครับ
โอ้โหสองพันห้าแพงไปพี่
ครับ หมอต่อมาเลยครับโดนโดนหมดต่ออะไรโดนหมด
ต่อเท่าไหร่โดน
ครับ
ร้อยเดียว
อ่ะให้หมอไว้ครับผม
นั่น
น้ำใจมาให้ได้อยู่แล้วครับ
ไม่ครับ อย่าตัวอย่าต่อซับเป็นซับใช่ไหม
ครับครับ
เพิ่งเปิดบินหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับเปิดบิลเลยครับ
เนี่ยเปิดบินมาบอกแล้วครับเดี๋ยวฮะต่อจะโดนไม่เอาที่โดนด่านะครับ เมื่อกี้ว่าจะมาดูเกศชัยโยฮะแต่ได้เป็นน่าจะเป็นสมเด็จองค์ปฐมอะไรสักอย่างนี่นะครับออกที่วัดพันท้าย มีอะไรอีกไหมครับ
อ๋อเอออย่างนี้ครับนี่แหละครับมีแค่นั้นหมอ
อ๋อตรงนี้ใช้ไม่ได้หรอก
อันนี้พ่อคูณนะครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็คู่กับหลวงพ่ออะไรพี่นี่
เป็นเป็นปางเออ พระนอนนะครับ
อ๋อ กล่องเดิมเนาะ
ครับผมเดิมๆเลยครับ คู่นี้ก็แพงหนูเล่นกัน หมดไปห้าร้อยบาทครับปีสามหกครับ
ห้าร้อย
ปีสามหกเนื้อผง ฝั่งกระตุด
อันนี้เปิดไปห้าร้อยโอ้เลยไม่กล้าต่อเลยเมื่อกี้เปิดสองพันห้าได้ร้อยเดียว
ครับผม
อันนี้ที่ไหนพี่
จำไม่ได้เหมือนกันหมอจำไม่ได้ครับครับไม่รู้ที่ครับแท้ไม่รู้ที่ครับ
ไม่รู้ที่ ไม่รู้ที่
เลยไปหยิบเข้ามาขอเบอร์เขามาฝากหยิบ
มันมีแล้วโอเค มี มีใหม่เท่านี้เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเขา
อ่าโอเค ไอ้ก็เอาได้องค์เดียวพี่เท่านั้นนะดูว่าว่าจะมาดูวัดเกตอ่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับหมอครับ
ได้สมเด็จอันนี้มาอีกอันหนึ่ง
ได้ครับ ครับผม
ครับ เมื่อกี้ก็ได้เช่ามาหนึ่งองค์นะครับเป็นองค์นี้นะฮะ เอ่อเป็นสมเด็จองค์ปฐมออกที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับอันนี้ก็เป็นเลี่ยมเดิม นะฮะนะครับ เล่นกันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับก็ พอดีพี่เขาเรียกให้ไปดูว่าไปดูสมเด็จเกศชโยสององค์ เอาไปดูแล้วพอดีก็เรายัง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 ไม่ชอบนะฮะแต่ว่าเห็นว่าเป็นที่มาใหม่ก็เลี่ยมเก่าดีสวยดี เล่นกันไม่รู้นะครับก็เช่ามาหนึ่งร้อยบาทครับอ่ะถือถือว่าช่วยๆกันไปครับแผงจรยุทธ์ เห็นถ้าเราชอบอะไรก็ช่วยเช่านะครับช่วยเช่าเข้าไป นะครับก็ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangpu ครับรอบหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะ ลงคลิปไว้นะครับติดตามด้วยนะครับ HappyBangpu ครับผมสวัสดีครับ